ประกอบการทางด้านขนส่งก็มารับสินค้ามารับอาหารอร่อยปลอดภัยสามารถสั่งซื้อได้ทาง ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Grab ไม่ว่าจะเป็น Foodpanda ก็สามารถสั่งได้เลยครับ 24 ชั่วโมง หรือจะเดินทางมานั่งทานกันด้วยกันนะครับ ก็มีบริการให้ห้องแอร์นะครับ สะดวกสบายห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะครับ ก็ผมเรียนเชิญทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ เรียนเชิญเลยครับราคา สมเหตุสมผลครับ
ขอพิกัด
มีประมาณ
ค่ะ
50 อย่างนะครับ 50 อย่างในต่อ พื้นที่ตรงนี้นะครับ
ขอดูเมนูนิดนึงนะคะว่ามีอะไรบ้างคะวัน
ครับ วันนี้ก็จะมีแกงกะทิต่างๆนะครับ
นี้มี
เราเก่งเรื่องแกงกะทินะครับชื่อข้าวแกงเพชรบุรีนะครับร้าน Moon Terrace นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น แกง อันนี้จะเป็นเนื้อนะครับ เนื้อมะเขือนะครับแต่จะเป็นเนื้อสามชั้นซึ่งเราเอาไปตุ๋นก่อนนะครับแล้วก็มาทำเป็นเนื้อนะครับ หรือ
แกงจืด
จะเป็น
คือจะบอกว่าถ้าเมน
อันนี้ส่วนตัวที่ผมชอบคือไข่พะโล้ครับไข่พะโล้
จะบอกว่าถ้าเป็นเมนูเนื้อที่นี่เนี่ยเจ้าของร้านหมักได้สุดยอดมาก
ไข่พะโล้หวานเค็มกำลังดีนะครับ ครับแล้วก็ลองดูตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็จะมีสมัยก่อนเด็กๆรุ่นผมนะครับ อันนี้เมนูคุณแม่ชอบที่ชอบทำให้ทานคือ
ค่ะหมู
หมูปั้นนะอันนี้ก็หมูปั้นหมูปั้นนะจะหาทานยากนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็ยังมีไข่ลูกเขยนะครับ
อืม
ไข่ลูกเขยนะครับ
ก็เนี่ยค่ะเป็นกับข้าว
ไข่ลูกเคยค่ะ
หรือยังมี
ที่อยู่ใน
คิดถึงรสมือแม่ต้อง
ครับ รสมือแม่รสมือแม่อันนี้อีกด้วยครับ หมูหวานครับหมูหวานหมูหวาน
ว้าย
โอ้ยเราก็ชอบอันนี้นะอันนี้
ถ้าเมนูผู้ใหญ่ก็จะเป็นปลาดุกผัดเผ็ด
อ่าใช่ใช่ใช่
พริกขิงใส่
ซึ่งปลาดุกผัดเผ็ดเราชิมแล้ว
อร่อย
อร่อยที่สุดในโลก
ด้วย
มาร้องเพลงแล้วก็ต้องมาชิมค่ะ
ก็เนี่ยค่ะเป็น
นี่พูดไปน้ำลายไหลไปนิดนึงนะ
ใช่ อิ่มแล้วนะเนี่ยฝั่งนู้น
แล้วฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำพริกปลาทูครับ
ดู
น้ำพริกปลาทูนะเป็นพริกน้ำพริกของเรานะฮะ
อ๋ออันนี้ เที่ยงคืนคุณก็สามารถมาชิมได้นะ
ครับ มีน้ำชุดน้ำพริกปลาร้าด้วยนะครับ
ราคาเท่านี้เองค่ะ
ครับ
ราคาเท่านี้ค่ะความอร่อยนี้แบบ
น้ำพริกลงเรือก็มีนะครับ
โอ้ราคา
นี่ค่ะลงเรือแบบสูตรชาววังเลยค่ะ
น้ำพริกลงเรือ นะพริกสด
ลงเรือกัน
ถ้า
มีผัก
มาเลย
อยากกิน
รวม
ค่ะ
น้ำพริกอร่อยอร่อย
นะครับแกงส้มนะครับ
นี่
แกงส้มปลาช่อน
นี่
หน่อไม้ นี่หน่อไม้จีน ก็เนี่ยค่ะ
แล้วก็บรรยากาศนะคะ
เที่ยงคืนก็หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่นี่
ได้ทั้ง 24 ชั่วโมงครับตีสี่
คือไม่มีปิดเลยเหรอคะ
ตีสี่ไม่ปิดครับ
นี่บรรยากาศร้านข้าวแกงนะคะ
เรามีพนักงาน
แล้ว
สามกะที่เข้ามาให้บริการกับทางลูกค้าทุกท่านนะครับ
สมมติว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเราคิดเป็นค่าเนี่ยเป็นหัวหรือว่าเป็น
อ๋อก็สั่ง
ตามเมนู
ตามครับ
ตามเมนูราคา
หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างเท่าไหร่สองอย่างเท่าไหร่หรือสั่งเป็นกับก็ได้ราดข้าวก็ได้สั่งเป็นกับก็ได้ครับ
นี่เลย
อ๋อ
คือวันนี้เรามีโอกาสเจอเจ้าของร้านนะคะก็เลย
หนึ่งอย่างก็ 60 บาท
ที่นั่ง
ชวนเจ้าของร้านเข้ามาชมตรงนี้
ที่นั่งอยู่ริม นี่ค่ะ ที่นั่งสวีทมาก
มีไอศครีมมีผลไม้ลอยแก้วได้ด้วย
มีไอติมด้วย มีหมดทุกอย่าง
มา
ครับ
เลย
มานี่นี่
เป็นห้องแอร์
ที่นั่งไม่ได้มีแค่นี้นะคะด้านนอกมีอีกค่ะ
ไม่ร้อนนะครับ มาตอนกลางวันก็ไม่ร้อนไม่ต้องกลัวเหงื่อตกนะครับ
ริมถนน 24 ชั่วโมง
นี่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ลองดูผลไม้
สายดึกสายดึกมาเลยค่ะ
ลอยแก้วสดๆอยู่ครับ
ไอติม
พี่หนึ่งถ้ามาไม่ถูกยังไงอะคะถ้ามาไม่ถูก
โอ้นี่ค่ะตลาด
อยู่เส้นเกษตรนวมินทร์นะครับติดกับตลาด
หัวมุม
หัวมุมครับด้านหลังจะเป็นโรงเรียนสตรีวิทย์นะครับ
โอ้ค่ะ
ที่จอดรถเพียบ
แยกสุคนธสวัสดิ์จอดรถได้150 คันครับ
นอกจากทานข้าวแล้วเนี่ย
ก็ยังมีดนตรีสดด้วยมีห้องคาราโอเกะให้บริการด้วยครับ
มีเพลงฟังด้วย อือหือ
เดี๋ยวเราห้องดนตรีสดนี่ถึงกี่โมงคะ
ถึงตี 1ครับ
เดี๋ยวเราขอไปโชว์
แต่บอกว่าห้องคาราโอเกะดีมากเรามีทั้งหมดกี่ห้องคะพี่หนึ่ง
เดี๋ยวเราขอไปโชว์
6ห้องครับ
หกห้องราคาเริ่มต้นที่
ราคาเฉพาะค่าเช่าห้องก็คือ 4,000 บาท
ราคาเริ่มต้น
ห้องอย่างเดียวนะฮะ
อือหือ
จนจบนะครับส่วนถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะครับให้ส่วนลด 10% นะครับจากค่าห้อง
เย้
โชว์คลิปนี้ได้เลยนะคะพี่หนึ่งลดให้ 10%
จะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับก็ลด 10% บอกว่ามาจาก รายการหรือเพจที่ดูอยู่นะครับก็
โชว์คลิปนี้ได้เลยค่ะ
แวะเข้ามาดูได้ร้านนี้เปิดมา10
จะ
กว่าปี
อือฮึ
17 ปีนะครับ 17 ปี
อือฮึ ในโซนของคาราโอเกะชื่อว่าอะไรคะ
ก็ Moon Terrace จะแบ่งเป็นห้อง M1 M2 M3 M4 M5 M6 M ย่อมาจาก Moon Terrace
อ๋อ
ค่ะและในส่วนของ
อาหารก็คือข้าวแกงเพชรบุรี
ข้าวแกงอืม อืม
24 ชั่วโมงครับส่วนดนตรีสดก็จะเน้นเรื่องของดนตรีที่เป็นยุค
อือฮึ
80 90 จะเน้นอาจจะเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
จะบอกว่าดนตรีสุดยอดมาก
ผู้ใหญ่
ฝากพี่หนึ่งเชิญชวนนิดนึงครับว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรมันเนี่ยยังไงบ้าง
อันนี้
ร้านอยู่สี่แยกสุคนธสวัสดิ์นะครับอยู่หัวมุมเลยนะครับ
ครับ
ติดกับตลาดนัดหัวมุมนะครับ
ได้
ติดกันเลยนะครับพอเห็นตลาดนัดหัวมุมมุ่งหน้ามาทางมหาลัยเกษตรนะครับก็ตลาดนัดหัวมุมแล้วก็แยกสี่แยกเราก็จะเห็นร้านชื่อ Moon Terrace นะครับแล้วก็มีป้ายข้าวแกงเพชรบุรี24 ชั่วโมงนะครับเห็นเด่นชัดครับหาไม่ยากครับกดคำว่า Moon Terrace นะครับภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ Moon พระจันทร์ Terrace คือระเบียงที่
อยากไปดูห้องดนตรีสดไหม
โอเค ฮะดนตรีสด